สวัสดีค่ะนะคะ นี่เป็นน้องแพมอีกแล้วนะคะจากแคลิฟอร์เนีย และวันนี้เราจะคุยเรื่อง abbreviations don't know กับ I don't care นะคะ ก็เราจะเริ่มกับ I don't know นะคะ ก็มันก็พูดได้ว่า dunno มันก็คล้ายๆเป็น abbreviation เวลาคุยเร็วๆ I don't know มันก็ออกมาเสียงเหมือนกับ dunno นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พูดได้เป็นว่า idk I มาจาก I D มาจาก don't และ K มาจาก no นะคะ ก็ที่พูดว่า idk มันก็แปลว่า I don't know คล้ายๆที่เพื่อนๆถามคำถาม แล้วนี่เราก็ I don't know นะคะ เราก็บอกได้ว่า idk มันก็คล้ายๆมากเลยกับ idrk ที่บอกว่า I don't really know นะคะ R เป็นว่า really และ idek แล้วนี่ E เป็นว่า even นะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่พูดว่า idrk กับ idek มันจะคล้ายๆกันมากกับ idk นะคะทีนี้ idrk มี connotation ว่าอาจจะคล้ายๆรู้นิดนึงแต่นี่ไม่รู้เต็มๆ ก็บอกว่า I don't really know นะคะ ก็แปลว่าอาจจะรู้นิดนึงแต่นี่ไม่หมดนะคะ และนี่ idek แปลว่า I don't even know นะคะ ถัดมาเราจะคุยเรื่อง I don't care นะคะ ก็แปลว่า IDC ที่พูดนี่ง่ายๆนะคะ ก็ I มาจาก I D มาจาก don't และ C มาจาก care ก็คล้ายๆมากกับ idk นะคะ คล้ายๆที่เพื่อนถามว่านี่อยากไปร้านนี้เลยร้านอีกอันหนึ่งแล้วเราตอบว่า IDC ก็แปลว่า I don't care ก็แปลว่า you can choose anyone you want, it doesn't matter to me นะคะ แล้วทีนี้ก็พูดได้ว่า IDRC แล้วนี่ R ก็แปลว่า really นะคะ ก็แปลว่า I don't really care นะคะ มันก็คล้ายๆแบบอาจจะรู้นิดนึงนิดหน่อย แต่นี่ไม่ได้สนใจอะไรมาก ก็บอกว่า I don't really care นะคะทีนี้นี่อยากคิดให้มัน simple และนี่ basic แค่พูดว่า IDC ได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ดูวิดีโอของน้องแพมวันนี้นะคะ วันนี้เราคุยเรื่อง don't know กับ don't care นะคะ ทีนี้ชอบวิดีโอเนี้ยช่วยกดไลค์กับ subscribe และนี่แชร์กับเพื่อนๆ เขาจะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ทีนี้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แค่เหลือ suggestions ให้วิดีโอถัดมาแค่เขียนใน comments นะคะและนี่ที่นี่มีความถาม น้องแพมตอบด้วยใน comments หรืออาจจะทำวิดีโออีกอันหนึ่งให้อธิบายให้ได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ